บิ๊กต่อ เรียก บิ๊กโจ๊ก บิ๊กเต่า หย่าสึกบ่ายนี้หลังโต้ตอบไปมาทำองค์กรเสียหาย บิ๊กต่อ เรียก บิ๊กโจ๊ก บิ๊กเต่า หย่าสึกบ่ายนี้หลังจ่อโต้ตอบไปมาทำองค์กรเสียหายไม่รู้ใครอีแอบลั่นใครเจ๋งก็เก็บไว้นักเลงเขาไม่ตอบโต้กันไปมา เมื่อเวลา 10:47 น.วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 67 ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตำรวจให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบ.ตำรวจและพลต.เต่าจรูญเกียรติปานแก้วรองผบชก.โต้ตอบกันไปมาว่า นโยบายของตนต้องการสร้างบ้านเราให้มันเป็นบ้านแต่เรื่องนี้สิ่งที่มันออกมาตนก็ต้องเรียกมานั่งคุยกันเพราะตอนนี้ออกไปทางสื่อโซเชียลมากเรื่องบางอย่างยังไม่ได้เป็นคดีด้วยซ้ำและเอกสารจริงหรือไม่จริงเราก็ไม่รู้แต่มีการมโนกันไปว่าจะเป็นอย่างนี้ทำให้เกิดการ conflict ปะทะกันกับทีมสอบสวนหรือคนที่คิดว่าจะถูกดำเนินคดี ถามว่ามีการดำเนินคดีหรือยังซึ่งยังไม่มีการดำเนินคดีและยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหา ดังนั้นการนำเสนอข่าวต้องให้มีการแจ้งข้อกล่าวหาหรือมีหมายจับชัดเจนก่อนแต่นี่เอกสารหลุดและไปอยู่ในโซเชียลเอกสารจริงเท็จอย่างไรเราก็ยังไม่รู้เลย เมื่อถามว่ามองว่าเป็นลักษณะลูกของท่านทะเลาะกันแต่ท่านลอยตัวในการแก้ไขปัญหาพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ยืนยันว่าพี่ไม่ได้ลอยตัวเลยนะพี่คุยกับพี่โจ๊กทุกวันแต่ถ้าพี่ลงไปเข้าข้างใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้จึงเรียกแต่ละฝ่ายมานั่งคุยกันเรื่องคดีทุกอย่างต้องว่ากันตามพยานหลักฐานไม่มีที่จะไปห้ามอหรือไปปั้นพยานเพราะที่สุดแล้วเหล่านี้สามารถถูกตรวจสอบได้ทางวิทยาศาสตร์แต่เรื่องของสื่อที่ออกไปบางอย่างยังไม่ได้มีการแจ้งดำเนินคดีและยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาแต่เมื่อสื่อออกไปก็กลายเป็นประเด็น ทุกวันนี้พี่โจ๊กยังบริสุทธิ์ 100% เมื่อถามว่าท่านสามารถปรามลูกๆของท่านเรื่องของการให้สัมภาษณ์ได้หรือไม่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์กล่าวว่าอันนี้พี่ทำพี่เรียกมาคุยวันนี้ช่วงบ่ายเรื่องการให้ข้อมูลข่าวสารเป็นภาพที่ทำให้องค์กรเสียหายเรื่ององค์คดีเรามีคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงก่อนหากมีมูลก็มีการตั้งกรรมการสอบเพราะมีทั้งเรื่องวินัยและอาญาซึ่งเรื่องนี้ยังอยู่ในขั้นการสืบสวนข้อเท็จจริงตามขั้นตอน เมื่อถามว่าเรื่องการให้ข้อมูลทุกอย่างหลังจากวันนี้จะสต็อปเลยใช่หรือไม่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์กล่าวว่าถูกต้องเพราะการให้ข้อมูลข่าวสารมันยังไม่ได้มีอะไรเลยยังไม่ได้มีข้อกล่าวหาว่าพี่โจ๊กเป็นคนผิดหรือพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาซึ่งก็ยังไม่ได้แจ้งมีเพียงเอกสารเท่านั้น ส่วนที่ตนถูกร้องเรียนเรื่องมาตรา 157 ก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ ที่ผ่านมาพี่เดินเข้ามาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสพี่กังวลอะไรไม่ได้กังวลเพราะมันไม่เกี่ยวมันเป็นเรื่องของการปกครองเรื่องที่พี่ได้ข้อมูลมาไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้และในรายละเอียดร่างคำฟ้องที่ฟ้องพี่ว่าเป็นเรื่องอะไรมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ดังนั้นนักข่าวอย่าเจาะประเด็นเพราะทำให้องค์กรพี่เสียหายขอให้พี่ไปโฟกัสเรื่องของประชาชนดีกว่า เมื่อถามว่าดูเหมือนว่ามีความพยายามดึงท่านเข้าไปเป็นคู่ชกด้วยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์กล่าวว่าพี่จะต้องไปชกทำไมพี่เป็นผบ.ตำรวจนะวัฒนธรรมองค์กรต้องเปลี่ยนแล้วพี่ต้องเรียกมาคุยมันจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้ขอให้สู้กันด้วยงานจริงคือจริงเท็จคือเท็จพี่โดนมาเยอะขอให้เป็นเรื่องธรรมดา เมื่อถามกรณีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เรียกร้องว่าอย่าแอบอยู่ข้างหลังให้ออกมาเลย พลตำรวจเอกต่อศักดิ์กล่าวว่าตนก็ไม่รู้ว่าอีแอบคือใครถามว่าตนเคยแอบหรือไม่ซึ่งตนก็ให้สัมภาษณ์ตลอดก็ต้องไปถามพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ว่าคือใครมีใครแอบอยู่ส่วนตนถามว่าต้องไปเป็นคู่ชกด้วยเหรอเพราะตนไม่ใช่คู่ชกแต่จะทำอย่างไรให้องค์กรโฟกัสดูแลประชาชนดีกว่า เมื่อถามถึงกรณีพลตำรวจตรีนำเกียรติธีรจนพงศ์ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมกองบัญชาการตำรวจนครบาลยื่นฟ้องพบ.ตำรวจผิดมาตรา 157 นั้นพลตำรวจเอกต่อศักดิ์กล่าวว่าตนอยากให้ไปสัมภาษณ์พลต.เต่าต่อเต่านำเกียรติมากกว่าที่จริงมีหลายกระแสเข้ามาหาตนว่าให้ย้ายถามว่าตนได้ย้ายพลตำรวจตรีนำเกียรติออกจากตำแหน่งเดิมหรือไม่ก็ไม่ได้ย้ายตนคุยกับทีมงานเขาตลอดแต่เขาก็ร้องตามสิทธิ์ของเขาแค่นั้นเองซึ่งมันไม่มีอะไรเมื่อเป็นประเด็นทุกคนก็พยายามดึงตนลงไปทุกอย่างต้องทำตามขั้นตอนถ้ามีมูลก็ตั้งกรรมการสอบสวนถ้ามีความผิดก็ลงโทษทางวินัยและอาญาซึ่งเราต้องรอพนักงานสอบสวนขั้นตอนของเรามีแต่มันยังไม่ถึงก็ต้องถือว่าเขายังบริสุทธิ์อยู่จะให้ย้ายเขาเลยก็ไม่ได้ตนให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายและคุยกับทีมงานนพลตอสุรเชษฐ์มาตลอด หัวพี่ตอนนี้คือทำเพื่อพี่น้องประชาชนอย่านำเรื่องนี้มาเป็นประเด็นการแก้ไขปัญหาเป็นเรื่องของพี่ใบไม้มันร่วงทุกวันพี่เก็บกวาดทุกวันพรุ่งนี้มันร่วงอีกเราก็เก็บกวาดของเราทุกวันทำเท่าที่เราทำได้ขอให้ยึดถึงองค์กรก่อนถ้าเราเป็นอย่างนี้พี่คนเดียวทำให้คนรักองค์กรไม่ได้ขอให้โฟกัสพวกพี่ๆตำรวจทำงานเพื่อประชาชน พลตำรวจเอกต่อศักดิ์กล่าวว่าเรื่องการให้ข้อมูลข่าวสารหรือการตอบโต้กันมันไม่มีผลดีใครเจ๋งก็เก็บไว้ของแท้ต้องเอามาพูดหรือนักเลงเขาไม่พูดกันหรอกแต่นี่มันตอบโต้กันองค์กรเสียหายพนักงานสอบสวนมีข้อมูลละก็ไม่ต้องมาโชว์พี่โจ๊กไม่ผิดก็คือไม่ผิดทุกวันนี้ยังบริสุทธิ์อยู่ 100% ตอบโต้แบบนี้ไม่ถูกแล้วประชาชนจะมั่นใจได้อย่างไรเพราะตำรวจยังทะเลาะกันเลยวันนี้พี่จะออกคำสั่งเรื่องการให้ข้อมูลข่าวสารให้ตั้งโฆษกขึ้นมาเลยหรือรายงานมาที่พี่โดยตรงและให้โฆษกตำรวจเป็นคนให้ข้อมูลที่เดียวที่นี้พี่ไม่ทำนอกลู่นอกทาง ยุคนี้แล้ว